เซามีแฮง โอ้ย อันนี้ทีมงานคุณภาพ ทีมงานหยัง ทีมงานประจวบเหมาะ <laughs> อุ้ย
ฝนน้ำมาก็ลงห้วยเพราะฝนงานขึ้นโคกขึ้นเขา
เออ ขึ้นโคก
งานการไม่ต้องทำ
ทีมงานคุณภาพ ใช่ไหม ผู้กองทัพมันด่ากูอัน ถ่ายกล้องบ่อัน ถ่ายเก็บเทื่อ ไส เอ้า เขาถ่ายปะเนี่ย เห็ดไคหน้าแตก ฝนมันอันงาดไว้เนาะ เออ แสดงว่าเบิดแล้วแหละ
แอบแปะนี่หว่า
นั่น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 
นี่ไง โอ้ นี่เน่า
ก็อันนั้น
มันเปียละ
มันขึ้นอันนั้นบ่ได้ มันขึ้นหญ้าบ่ได้ เคลียร์เบิ่งเด้อ
ใบไม้มันหนา
เหยียบแล้วว่าน้อยหม่องมึงอยู่นี่ คือ อ้าว เอาใหม่เลย ดอกหัก นี่ แท้ ยุง อื้อหือ เหมือนเราจะเห็นกิ้งกือ นั่นไง มันคือ ออกไปมา ดู ฮอยกัดของเราไปโกนโจกโวกเลย แหน่ โอ้ ลุงจวบ พูดนายพรานเจ้าของป่า แบ่งซะเลย เดี๋ยวเบิ่งตีถุง
พุ่นน่ะ
โอ้ มีแต่ดอก มีแต่เห็ดไค
ที่เรามองมาหาตุ่มนะ
แบ่งซะเลย
ถึงบ้านก่อนจ้า
เออ เรามาเบิ่งซันด้วย เบิ่งเจ้าแล้วเบิ่งซันด้วย
มันก็ไปเกี้ยเอาหัวคนบนลงไป
ติ
มันเป็นดอกๆ นี่เป็นไง ต้นไม้เมื่อกี้ต้นดอก
ติ ลงไปไหมบ่
บ่เบิดแล้ว หาหม่องใหม่แล้วนี่ เลาะบุที่เขาบ่ลงไปไม่ใช่
เออ
ไป ยังได้บ่
ได้หลายกว่าซันอีก
โอ้ เน็ตเลย ไฟเขียวปื้อยังใบไม้เนี่ย สี่ ห้า หก จุ่ม
แม่นละเว้ย พอดีถึงครึ่งถุง
ได้สาม
หอมหินหินเลยย่างนำก้นพี่อ้ายดู
ได้สามยุ้มได้ 12 ไม่ 15 ดอกเลย
พูนนะ
ใช่ หมู่สูงง่ายๆ แค่ๆ กับมองแล้วสอง
มันจะได้จุ่มน้อยๆ เว้ย เออ นั่นล่ะ หั่นน่ะ รถเขาจอดถึง จุ่มน้อยก็เอา เดี๋ยว
ยำกินพาราเลย
ได้ของพี่อ้ายเบิ่งเด้อ เออว่ะ
ตามทีวี ตามทีวีเลย
น่าจะใช่แหละ ใช่จริงๆ ด้วย โอ้ อุ้ย
กล้องมันจะกูบ่ค่อยมาไม่ใช่ไหน อิหยังนะ
นี่ไง หนึ่งจุ่มน้อย อ๋อ สะสม
ดอกนั่นน่ะ มันแป้ง
โอ้ เขาท่าอยู่
ใส่ปะ
นี่เด้ มันแป้งใหญ่แต่
ออกมีคนเปลี่ยนนี่ คุณมานั่นน่ะ ดอกนั่นน่ะ
เห็นอยู่
มีโอกาสเดินไปทางใต้แล้ว
เบิ่งนั่น ดอกนั้นมันเน่าเด้อ อันเห็ดไค เห็ดไคซ้อนกันว้า อยากหัว แบบซี่ก็มีเฮ้ย อ้าว น่ารัก เดี๋ยว เฮ้ เท่ดีว่ะ โอ้ย ลมเย็น โอ้ย มีบ้านคนพร้อมอยู่ปู๊น บ่เห็นว่า มัวแต่ถ่ายเจ้าละบ่แนมอันเบิ่งเห็ด เฮ้ย ดูน่ะ โอ้ พลาดแล้ว ที่อ่อนเห็ดมันปู ว้า เห็ดน้ำมันปู เอาดอกง่ายๆ มา อุ้ย ดอกใหญ่ดี รอก่อนเด้อ เอาเห็ดแต่มันปูจักหน่อยก่อน มันดอกใหญ่ดี เฮ้ย
ยุ้มหนึ่ง ยุ้มหม้อหนึ่งหม้อแกงนี่แหละ
เห็ดถ่านมันบ่น่ะ
ใช่
เก็บเต็มกะต่าแล้วเด้อ
ที่กูได้งูมาหามึงอันนี้
เนี่ย เห็ดถ่าน
แล้วกูเตะคอรอแล้วกู อ๋อ แม่นเห็ดถ่านไปเกี่ยวลงได้สองสามดอก ว่าแต่มึงบ่มา มึงว่าแต่มึงที่บ่นำก้นไป กูก็เลยฟ้าวงูมา ดอกน่ะ
ดอกนี่ดู
ฝากอันที่ว่า ฝากยายถามคนมันหาน่ะ ของงูกลับที่ตั้งตู
ถ้าบานคือจะท่ออัน
พี่เดียว
จานแท้
เสียง ดอกนี่กูได้แต่วันนี้ ที่ปันกับมึงคนละดอกมันบ่ เห็นไหม ที่กูเอาใบไม้ออก
เก็บใบไม้ออกแน่ลูกพี่
เก็บเห็ดสกปรกคักอย่าง
เออ เออ มดกัด
นี่เป็นมัวแต่เล็มเห็ดมันปู เอิ้นไปถ่ายยูทูบ
ตัดตีน
อีกดอกหนึ่งอยู่วางอยู่พุ่นเตอเลยบ่เอา
มัวแต่ถ่ายรูปบ่เห็นเห็ด
เสร็จ
นี่บ่ได้ตุ่มหลายเท่าไหร่
มีแต่บานเลยเนาะ โอ้ย จะเต็มกะต่าแล้วเด้อพี่น้อง พักกินข้าวก่อน แล้วเราจะไปต่อกัน
แล้วเราต่อ
ถ้าขายคงจะได้ถึงประมาณ 300 นะ
เดี๋ยวว่าขายไป
ถึง 300 ป่ะเนี่ย
โอ้ ใส่ตู้ ตะเลิด
ใส่ตู้ไว้กิน
ตะเลิด
มันบอก
เก็บใส่ตู้เย็นไว้กินดีกว่า
เออ ให้ลูกหลานได้ ไอ้พวกนี้
ปักมันว่าอันใดกระดูกอะ
หยิบบ้างละบายบ้างหน่อย หลานมาหาอยู่หากิน
อาหารกลางป่า
มื้อแลงต้มเห็ด
กินขนมนะ
เย้ สองดอก ไม่มี <laughs> นี่อันนึงใส่อีก นี่อันนึงใส่อีกหน่อย
เนี่ย
นั่นสามหน่อยสามสี่เร็วเร็ววุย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 หาเนมตาเนมกูเนมก่อนเด้อ
สามสี่ นี่เอียบนี่เฮ้ย
<laughs> เรียกข้ามาเอา สิแม่เว้ย เห็นบ่บอกแล้วว่าไปเห็นมันออกเถิงๆ
ย่างขึ้นมา
โอ
โรยแล้
้
ว โรยลาแล
หามึงมึงก่อน้
วเอ้ย
บ่สั่นเหยียบนั่นน่ะ
โรยรา
ปลาที่เท่าไหร่ก็ ปลาที่สาม
EP 3 EP 3
แต่ลองยกดู โอ้บ่ธรรมดา
เข่งปะเนี่ย
อันนี้หนึ่งปลา โอ้อันนี้หลายโพดอกแบ่งเลยเด้อ
จ้า โอ้ก็สองคนผัวเมียเนาะสู
อันนี้เขาได้เครื่องกระตาแต่กระตามาเบิ่งกันนะ ปาด ปื้อเต็มโปโล เอาใส่
ไปดูหน่อย
มับเขาให้ ตัวงามที่ ไข่เหลียงให้
ที่กูเคลียร์อยู่กับมึงอะดอกงาม
ไอ้เหี้ย
ถุงบ่เขาท่ากับถุง
เนาะมุนเบิดเบิ่งเฮ็ดกูมุนถั่ว อันวังที่กูแค่กับมึงนะมันอันนั้น พอแต่มุนๆเคลียร์ปูก็แตกเคลียร์กูก็แตก
เคลียร์แหงหูแต่มันฟุเดี๋ยวเห็นมันที่
เนาะเห็ดมันสุเนาะ
เห็ดมันสุ
ถ้าเฮามาพอตั้งแต่เมื่อวานนี้คือมื้อเช้านี้แต่เช้าเนาะ
มื้อเช้านี่มื้อเช้านี่
เช้านี้กำลังอ้าว โอ้ยลมมันเย็นย้อนอันนี้ดอกเพีย
บรรยากาศบรรยากาศ
แล้วครับเนี่ย
เอาไหม
ตอนกลับบ้าน
โอ้โห
ประมาณ3 โมง
มื้อนี้คุ้มค่าเมียคุ้มค่าเมีย
มาถึง 3 โมง
สรุปแม่นบ่
สรุปแล้ว
ปิดจ็อบปิดจ็อบ
มื้อเช้าเดินไม่ไหว
แล้ว
ตื่นขึ้นกูต้องหา
ที่ไปเบิ้งหมายไม้ไว้อีก
เออ
แล้วก็ที่กลับบ้านที่ลงเบิ้งหมายมาอีกตรงนี้
ปิดจ็อบปิดจ็อบ
เบิ้ง
ได้งานอีกแล้วเนาะกูเนี่ย